หมุนสุดท้ายยังไงก่อน เคมา แปดสิบบาทนะคะ เออ เฮ้ยสวยหน่อย ยังไง ยังไง รออยู่ยังไง เอ้ย คูณสิบสองดอกนี้ ห้าร้อยสี่สิบบาทเข้าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดี่ยวเจมี่นะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ฮัลโหลกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะคะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจมี่ปั่นสล็อตจ้า เออ มาจ้ะพี่จ๋า วันนี้อยู่ที่เกม คริปโตโก นะคะ ด้วยงบประมาณ ยี่สิบบาทเท่านั้นมาถึงก็เปิดเทอร์โบไปเลยหนึ่งแมตช์มาดูอัตราการจ่ายก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า มา เออตัวที่แพงที่สุดนะคะ ก็คือหนุ่มวิศวะนั่นเอง แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือที่ขุดเหมืองนะคะ คอมพิวเตอร์มือถือ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ กับ bet เท่าไหร่ดีพี่จ๋า เอามา ยี่สิบบาทก็ขอลอง bet สองบาทดูก่อนนะจ๊ะ สักสิบรอบ มา <coughs> เคมมาดอกแรกสวยงามนะจ๊ะอุ้ยตัวขุดเหมืองนะ ตัวแรงตัวแรงบอกเลยว่าตัวนี้ ตัวแพงนะจ๊ะพี่จ๋า อืม ขอไหลๆ ขอไหลเป็นน้ำเลยนะวันนี้ เออ เคมาสี่บาทยังไงก่อน โอ้โห คิวมาแล้ว จัดไปดอกนี้สิบหกบาทพี่จ๋า มาดูกันว่าสิบหมุนแรกของเรานะคะ จะทำกำไรไปได้ที่เท่าไหร่นะคะ เอมาดอกนี้ยังไง ไม่ไหลต่อนะพี่จ๋า อุ้ย เจมาแล้ว คิวต่อ สองบาทสวยงาม สามสิบบาทแล้วเด้อ อุ้ย scatter บาทชนะรางวัลการหมุนฟรีสิบรอบนะคะ มายังไงก่อน เออ จัดไป สำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจมี่ด้วยเด้อ โอ้โห สวย ดอกนี้ เคมา ยังไง คูณห้าเข้าไป สิบไม่ไหลต่อเลย โอ้โห ดอกนี้ไปสิบแปดบาทพี่จ๋า มา มาดูกันว่าสิบรอบหมุนเราจะจับได้ที่เท่าไหร่นะจ๊ะ เหมือนจะไม่ค่อยไหลตัวมือถือตัวแรง สามสิบสองบาทมาแล้ว โอ้โห อยากได้หนุ่มวิศวะมากเลยตอนนี้ ไม่เข้าให้เลย อือหือสิบมา กระจัดกระจาย คิวมาดอกนี้คูณสิบไปดิ เออ ขอแบบคูณไหลๆได้ไหมพี่จ๋าจัดไปอีกสี่สิบบาท มา ห้าหมุนสุดท้ายนะคะ สี่หมุน อืมสิบลงอยู่เด้อมือถือมาแล้วอีกสี่สิบสามบาท โอ้โหรุ้นกันแบบ น่าจะมืดพี่จ๋ามาเลยมาเลยเออจัดไปอีกสี่สิบสองดอกนี้เจมมาต่อเนื่องนะคะ โอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยพี่จ๋าจัดไปหนึ่งร้อยสองบาทกำไรมาแล้ววันนี้เราพกมาไม่เยอะนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะตอนนี้คือกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โหหมุนสุดท้ายยังไงวุดยาวๆเลยนะคะได้กลับบ้านไปที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ คอมพิวเตอร์ก็มาคิวลงต่อสวยงามจ้าพี่จ๋าดอกนี้ วันนี้ยังไม่เห็นหนุ่มวิศวะออกโรงเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เออมาปรับ bet กันหน่อยดีกว่าเป็น bet ที่ยี่สิบบาทนะพี่เออมา ขอวัดใจที่ bet ยี่สิบหน่อยนะคะว่าจะรุ่งหรือจะลิ่งนะเออวิเข้าอีกแล้ว scatter ใครอยากเข้า scatter นะคะ พยายามแบบปรับ bet ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงมันก็จะแบบมีโอกาสเข้านะค่อนข้างเยอะเลยพูดจริงๆไม่รู้เป็น bug หรือว่าอะไรนะคะ เออแต่สูตรของเจมี่ก็คือ ปรับ bet ขยับ bet ขึ้นขึ้นลงลงนะถ้าอยากจะเข้า scatter ฟรีนะคะ เออเอมาดอกนี้สี่สิบบาทยังไงโอ้โห จัดไปดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาท สวยจริงๆนะคะวันนี้ หมาก็เห่าเป็นพิธีพิธีนะคะเออ ไม่หยุดกันสักทีนะคะ อือหืออีกห้าหมุนสุดท้ายมือถือมาตัวแพงนะคะ เออ สี่หมุนสุดท้ายยังไงก่อนเคมมา แปดสิบบาทนะคะเออ เฮ้ยสวยหน่อยยังไงยังไงรออยู่ยังไง เอ้ยคูณสิบสองดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบบาทเข้าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดี่ยวเจมี่นะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยบอกเลยว่าแต่งง่ายแต่งดีแต่งถิ่นแน่นอน พี่จ๋าจัดไปหกร้อยแปดสิบหกบาทรางวัลก้อนโตมาแล้ว เออเหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนะคะมาดูกันค่ะ โอ้โหมือถือลงบ่อยไว้วันนี้เข้าอย่างดี จัดไปหมุนสุดท้ายโอ้โห ร้อยสี่สิบบาทมาแล้วพี่จ๋าไหลไม่ไหลไหลไม่ไหล อือหือหมุนสุดท้ายนะคะ ยังไงโอเคเลยเบตงพันหกร้อยสี่สิบสองบาทถือว่าวันนี้นะคะก็ สนุกสนานนะคะเพลิดเพลินนะคะกำไรไปที่พันเจ็ดร้อยกว่าบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเออบอกเลยว่าสุดจัดนะจ๊ะใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะจ๊ะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยวันนี้เจมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย